แก๊งช้างขี้ดื้อกลับมาอีกแล้ว รอบนี้พกพี่ใหญ่มาด้วย งางามเชียวครับ ครั้งที่แล้วพลาดท่าหายกลับเข้าไปในป่า แต่ว่าครั้งนี้ช้างเขาแก้เกมกลับมาแล้วครับ กลับมารอบนี้ มาสิ มาไล่เราอีกสิ เจอพี่งางามแน่ๆ แต่ว่าช้างเขาลืมคิดไปครับ ที่พี่เจ้าหน้าที่เขาก็พร้อมเช่นกัน ทันทีที่เจอโขลงช้างสูตรเก่าเอาตัวรอดในตำนานก็เริ่มเกิดขึ้น เขาบอกว่ามนุษย์อย่างเราๆเนี่ยมีต้นกำเนิดเกิดมาจากลิง สูตรนี้แหละครับ น่าจะได้ผล ซุ่มดูช้างอย่างลิงบนต้นไม้
ครับวันนี้มาดูอ่างช้างที่อ่างพวาใหญ่นะครับ20 บวก ตัวเล็กตัวใหญ่ มีงา ฝูงนี้น่าจะตัวเมีย เยอะครับ เชิญชมดูได้เลยครับนี่ฝีมือ กุมารหนึ่งครับกุมารหนึ่ง ฉายาเจ้าของภาพ เชิญชมครับชมชมชมนี่ หวานเจี๊ยบ สุดยอดแล้วทีมงานนี้ อะไร
ผ่านไปแป๊บเดียวครับ ลิงเนี่ยเขาแอบตกใจครับ เพราะว่าโขลงช้างเขาไม่หากินแบบธรรมดา เขาเดินมาที่ต้นไม้ ต้นที่มีลิงอยู่ครับ ลิงมันก็เลยอยู่นิ่งไม่ได้แล้วครับ ถ้าช้างป่ามาเขย่าต้นแล้วก็งานนี้ลิงร่วงแน่ๆ ก็เลยใช้วิธีนี้ลองไล่ช้างดูครับ
โอ้โห หวานเจี๊ยบ
ได้ผลครับ ช้างวิ่งหนีหูตั้งหางชี้ทันที ก็เพิ่งจะรู้ครับว่าใช้วิธีนี้เนี่ย เสียงแบบนี้ไล่ช้างป่าได้ด้วย เอากับพี่ๆเขาสิครับ พลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ดีมากๆ ว่าแต่ว่าทุกท่านครับ ห้ามลอกเลียนแบบครับ แค่จังหวะมันลงตัวพอดี ขอบคุณทุกๆการดูแลครับ งานนี้เนี่ยพี่ๆเหนื่อยต่อแน่ แต่นานแค่ไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ